ขณะนี้เรากำลัง จะเข้าไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยว คุ้มขุนแผนเป็นสถานท่องเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรี มีนักท่องเที่ยว ทยอยมาวันนี้ฝนตก แต่ว่า ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวกันโดยตลอดมาถ่ายรูปนะครับ กับนางพิมพ์นะครับ ขุนแผนนะครับ
นี่ค่ะนางพิมพ์ค่ะ <chuckles> คุณแผนสวัสดีค่ะ
ซึ่ง ครับสวัสดีครับเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ จาก อำนาจเจริญนะครับ วันนี้ ได้มีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวที่นี่ รวมทั้งมาเยี่ยมชมต้นมะขามยักษ์นะครับ
คุ้มขุนแผน
ขุนแผนกะมาสีหมอกนะครับพี่ต้อมดูอะไร ต้นมะขามอายุพันปี
ต้นมะขามนี้ประมาณพันปีแล้วนะคะ
ค่ะ
โอ้ยสนุกค่ะเหนื่อยสนุก
สนุกมาก ครับ
มาพร้อมสายฝน
ใส่ใส่รู้มาพอใส่ฝน
สาย ยินดีค่ะ
ฝั่งนี้เป็นเกจิอาจารย์นะครับ ก็ เป็นน่าจะเป็น รูปจำลองรูปหล่อ
เกจิ
เกจิครับ
เมืองสุพรรณ
ครับ มีหลวงพ่อ
พ่อเนียม
ครับ
วัดน้อย อำเภอบางปะมาครับ
อ๋อครับ น่าจะเป็นเรือน สามหลังของคุณแผน ครับนางพิมพ์น่าจะอยู่ข้างในเราจะไปตามดูนางพิมพ์
อย่าเลยครับ
อย่าเลยใช่ไหม
อย่าไปแตะต้องของโบราณโบราณ เดี๋ยวแป๊บ
นางพิมพ์
นาง
คือปกติแกจะพิมพ์อยู่ที่สำนักงานนางพิมพ์ตอนนี้ไม่ค่อยได้พิมพ์เท่าไหร่แล้วนะ